ดื่มน้ำมะนาวรักษามะเร็ง ปัสสาวะรักษาโรค กลุ่มต่อต้านการฉีดวัคซีน คุณเคยเจอคนลักษณะแบบนี้หรือไม่ และสงสัยไหม อะไรทำให้เขามีความมั่นใจนำหน้าความรู้ไปไกลได้ พฤติกรรมคนโง่ที่มั่นใจสามารถอธิบายได้ด้วยทฤษฎีจิตวิทยาสังคม Dunning-Kruger Effect ทฤษฎีนี้ถูกคิดค้นขึ้นโดยนักจิตวิทยาสองคน คือ เดวิด ดันนิง และจัสติน ครูเกอร์ ได้ทำการทดลองที่มีชื่อว่า Unskilled and Unaware of It ไม่ได้เรื่อง แถมไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้เรื่อง โดยให้ผู้เข้าร่วมทดลองทำข้อสอบ และคาดคะเนระดับคะแนนของตัวเอง ผลปรากฏว่ากลุ่มที่ได้คะแนนต่ำ ประเมินคะแนนตัวเองสูงกว่าคะแนนจริงที่ได้ ในทางตรงข้าม กลุ่มที่ได้คะแนนสูง กลับประเมินคะแนนตัวเองต่ำกว่าคะแนนจริง จากการทดลองนี้จึงได้เกิดขึ้นมาเป็นทฤษฎี Dunning-Kruger Effect คนโง่ที่มั่นใจ สามารถอธิบายทฤษฎีนี้เป็นปรากฏการณ์ผ่านกราฟ ห้า ขั้น แกน Y คือความรู้และแกน X คือความมั่นใจ ระยะที่ หนึ่ง กำแพงแห่งความไม่รู้ คือช่วงที่เราไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นๆ ทำให้กระตือรือร้นที่จะปรับตัวและเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ หลังจากนั้นจะเข้าสู่ช่วงที่ สอง นั่นก็คือ ยอดเขาแห่งความโง่ หลังจากศึกษาไปสักระยะ เราเริ่มมีความมั่นใจและความรู้สูงขึ้นเรื่อยๆ คิดว่าตัวเองรู้และเชี่ยวชาญในศาสตร์นั้นหมดแล้ว ทั้งที่จริงยังมีสิ่งที่เราไม่รู้อีกมากมาย เมื่อเกิดการตระหนักรู้นี้ เราจะเข้าสู่ช่วงที่ สาม คือ หุบเหวแห่งความสิ้นหวัง Ego Breakdown รู้สึกเสีย self และความมั่นใจ ตระหนักว่าในความจริงยังมีอีกหลายสิ่งที่เราไม่รู้ เมื่อก้าวผ่านความโกรธและเสียใจมาได้ จะเข้าสู่ขั้นที่ สี่ และ ห้า คือ ทางลาดแห่งการเรียนรู้และที่ราบแห่งความยั่งยืน การเรียนรู้ยังคงดำเนินต่อไป พร้อมกับความมั่นใจ ความรู้ ความถ่อมตน และการตระหนักรู้ในตัวเองที่เพิ่มขึ้น แล้วเราจะจัดการกับ Dunning-Kruger Effect อย่างไรล่ะ อย่างแรกคือการมี self awareness ตระหนักรู้ว่าไม่มีใครรู้ในศาสตร์นั้นทั้งหมด แม้กระทั่งตัวเราเองหรือผู้เชี่ยวชาญ ต่างมีเรื่องที่ไม่รู้อีกมากมาย สอง. Feedback รับฟังคำติชม ไม่มีใครเก่งและเชี่ยวชาญตั้งแต่แรก ทุกคนต่างมีจุดอ่อนและความผิดพลาด มองเห็นความผิดพลาดและเติบโตจากสิ่งนั้น และข้อสุดท้าย seeking knowledge เพราะความรู้เป็นเหมือนมวลน้ำในมหาสมุทรอันไม่มีที่สิ้นสุด อาศัยการเปิดใจและรับประสบการณ์ความรู้เพิ่มเติม คือกระบวนการเรียนรู้ตลอดชีวิต Dunning-Kruger เป็นปรากฏการณ์ที่หลายคนอาจเคยประสบในชีวิต ความเข้าใจผิดและทำผิดพลาด ประเมินความรู้ตัวเองสูงกว่าความเป็นจริง ถือเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ ความรู้สึกผิดหวังหรือเสียใจที่ตามมาก็เช่นกัน สิ่งสำคัญคือการให้อภัยตัวเองและปรับตัว และตระหนักรู้ว่ามีสิ่งที่เราไม่รู้และรอให้ค้นหาอีกมากมาย